ธีราทรบุญมาทัน ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ เราต้องทุ่มเททั้งกายและใจ และอย่าลืมติดตามคลิปตัวเทพฟุตบอลได้ทุกวันในเวลา สิบเอ็ดโมงเช้า และเข้าไปชมคลิปย้อนหลังตัวเทพฟุตบอลได้มากกว่า เจ็ดร้อย คลิป ได้ที่ YouTube ตัวเทพฟุตบอล Channel ครับ และ หนึ่ง แชร์ หนึ่ง คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ของท่าน จะช่วยสนับสนุนเราให้สร้างฟุตบอลที่มันเป็นมากกว่าฟุตบอลต่อไปครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้า เขาจะกลายเป็นคนไทยที่มีประวัติศาสตร์ในแผ่นดินญี่ปุ่น เมื่อความกดดันกลายเป็นแรงผลักดัน ที่ทำให้ชายคนหนึ่ง ขยับเข้าใกล้ความสำเร็จในดินแดนซามูไร วันเวลาผ่านไป ความตั้งใจตั้งมั่นในอาชีพนักฟุตบอลของธีราทรบุญมาทัน เขาพิสูจน์ผลงานกับสโมสรในไทยจนกลายเป็นแบ็กซ้าย และเจ้าพ่อลูกนิ่งที่ดีที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทย เขาคว้าแชมป์มามากมายกับสโมสรต้นสังกัดในระดับประเทศ และในไม่กี่วันข้างหน้า แฟนบอลชาวไทยคงจะได้เห็น ชื่อของธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทย ไปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการลูกหนังไทย ในฐานะที่เป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่คว้าแชมป์เจลีกกับสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ย้อนเวลากลับไป ฝันอันยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้น เมื่อธีราทรบุญมาทัน ได้รับโอกาสในการไปค้าแข้งที่ประเทศญี่ปุ่น กับสโมสรวิสเซลโกเบ เขาพกความไม่กลัวใส่กระเป๋า และความกดดันมากมายจากบ้านเกิด เพื่อเสี่ยงดวงไปผจญภัยในลีกฟุตบอลอาชีพที่เรียกได้ว่าเป็นลีกชั้นนำของเอเชีย การไปใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่น แน่นอนว่าสภาพแวดล้อมมันค่อนข้างต่างกับประเทศไทยอย่างชัดเจน ทั้งวัฒนธรรม ภาษา การใช้ชีวิต และมันคงเป็นความฝันเดียวของเขา ที่เขาได้รับโอกาส แล้วอยากทำมันให้ดีที่สุด แต่เส้นทางไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่ใครคิดครับ เมื่อเขาต้องเริ่มจากการนั่งเป็นตัวสำรอง หากเขาอยู่ประเทศไทย เขาแทบไม่เคยได้นั่งเป็นตัวสำรองเลยด้วยซ้ำ หากว่าไม่เจ็บไม่ป่วย แต่การก้าวไปยังฝันที่ยิ่งใหญ่กว่า มันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่เขาจะถูกยอมรับจากแฟนบอลญี่ปุ่น ในปีแรกที่เขาลงเล่นให้กับวิสเซลโกเบ มันเหมือนเป็นมากกว่าความฝันสูงสุดของเขา ที่ได้เล่นในต่างแดน ที่เปรียบเสมือนรางวัลชีวิตของนักฟุตบอลหลายๆคน และมันพิเศษมากกว่านั้น เมื่อธีราทรได้โอกาสลงเล่นเคียงข้างกับสุดยอดนักเตะระดับโลก อย่างอันเดรส อิเนสตา และลูคัส โพดอสกี้ ในตอนที่ค้าแข่งกับวิสเซลโกเบ แน่นอนครับ มันเป็นรางวัลชีวิตที่น้อยคนนัก จะได้รับโอกาสแบบนี้ สุดท้ายแล้วนะครับ ความตั้งใจของเขาก็ถูกเห็นค่า จากสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้คว้าตัวธีราทรมาเสริมทีม